66 ชั้น 2 Overhead hand shower ก็ออก hand shower ปิดคือปิด overhead overhead ก็คือ overhead นี่นะฮะ โอเค ปิดอยู่ปิด คราวนี้ผมจะมาบอกวิธีการนะฮะ นี่ไงดึงมันออกมา นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ฮะ ไอ้วาล์วเปิดปิดเนี่ย เท่าที่ผมลองสังเกตดูก็คือว่ามันหมุนได้ 360 องศานะครับ แต่ช่างที่เขาติดตั้งตอนแรกๆเขาไม่ได้รองน้ำมันก็เลยต้อง โอเค กูเอาฟังก์ชันเดิมคืออยู่ตำแหน่งปิดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวคราวเนี้ยเขาไม่ได้รู้ว่าเวลาเติมน้ำแล้วอะตำแหน่งวาล์วที่มันอยู่เนี่ย มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งปิดเปิดโดยตรงนะฮะ แล้วคราวนี้มันมีไอ้ตัวนี้เป็นตัวบังคับเห็นไหมฮะครึ่งวงกลมเนี่ยเป็นตัวบังคับอยู่นะฮะวิธีการที่ผมแก้ไขก็คือว่า ผมดึงไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วผมก็เอาไอ้เนี้ยหมุนนะฮะหมุนวาล์วเปิดปิดตัวเนี้ยไปเรื่อยๆ หมุนจน 360 องศาไปดูว่าหมุนไปปุ๊บมันออกจุดไหนนะครับ หมุนไปฟืบโอเค มันออกที่ overhead เราก็หยุด overhead นะครับ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้ เสียบเข้าไปตำแหน่ง overhead เห็นไหมฮะ นี่แบบนี้นะครับ เสียบไปตำแหน่ง overhead คราวนี้เรามาทดลองการใช้งานดู โอเคตำแหน่งเปิดมาตรงเนี้ยเป็น overhead แต่ปัญหาที่ผมเจออย่างก็คือว่าโอเคพอเปิด overhead เสร็จปุ๊บ ตอนที่ผมจะปิด น้ำมันกลับไม่ปิด มันเสือกไปออกที่ hand shower นะฮะ คราวเนี้ยวิธีการก็คือเราก็หมุนนะฮะ ดึงอันนี้ออกมาเหมือนเดิม แล้วก็หมุนไอ้ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหาตำแหน่งจนกว่าเราจะเจอตำแหน่งที่ถูกต้องของมันนะฮะ แล้วคราวนี้ผมเจอละ ก็คือเรียบร้อยแก้เรียบร้อยทั้งสองชั้นชั้นหนึ่งกับชั้นสองต้องใช้กลืนนิดหน่อยนะครับ จบ ช่างระดับสเปนฮะเห็นพี่ปิงบอกช่างจากสเปนมาฝังวาล์วไม่น่าจะพลาด พลาดแค่ไม่ได้รองน้ำตอนติดเสร็จแค่นั้นเองครับ